สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวราทิตบุญเพ็งค่ะ ชื่อเล่นชื่ออารมณ์ดีครับ วันนี้เราจะมาอ่านสะกดคำกันนะครับกออากาอืมถอ
จอ
จออาจาตออาตาอืม
เอาใหม่ตัวเมื่อกี้ตัวอะไรคะ ย้อนกลับไปนิดนึง ดอ
ดออาดาอะ
ถัดไปค่ะ
อืมดออาตาอืม
บอ
บออาบา
อะไรหางยาว
ปออาปาทออาถา
ๆ ชื่อหนูเลย
อา
ชื่อหนูเลย ตัวอะไรคะ
ดออาดา
เนี่ยชื่ออารมณ์ดีอ่ะ
อื
นี่ตัวอะไร
ม
อ
ออาเอ
โอเคอ่ะต่อไป สระ
สระ
สระอะ
สระอะ
อ่ะ
กออากา
กออะ
กะทออาถะ
ตัวอะไรคะ ตัวที่สองตัวอะไรนะ
ทะ อืมทออาถะ
จออะ
จะ
ดูพยัญชนะนะคะ
อืม
ตัวที่สามตัวอะไรคะ
อืม
ดอ
อา
ดออะ
ดะ
อ่ะชี้ตัวต่อไป
อืมจอ
ตัวอะไรคะ พยัญชนะตัวอะไรคะ
ดอเด็ก
ดอเด็กแล้วก็อะไร
อืมดอเด็กแล้วก็สระอะ
ดอเด็กสระอ่านว่าอะไร ดออะ
ดะ
แล้วตัวต่อไปล่ะ ตัว เออ ตัวนี้
ตออะตะ
เออ ตออะตะ ตัวนี้
ขออะขะ
ตัวนี้คือตัวอะไร
ขออะขะ
อุ้ย ไม่ใช่ขอไข่นะ ตัวอะไร
อืมปอปลา
บอ ไม่ใช่ปอปลา ปอปลาหางยาวใช่ไหม ถ้าหางสั้นเรียกว่า บอใบไม้
ปอใบไม้
อ่ะ แต่เป็นสะกดยังไงคะ บออะ
บะ
ต่อไป ตัวอะไรคะ ตัวเนี้ยหางยาว
ปออา
ๆ ปออะ
ปออะปะ
เออ ปออะปะ สุดท้ายแล้ว
คออะ
ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ดูพยัญชนะตัวนี้ก่อน
ทอทอง
ออะ
อะ
ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอคะ จบแล้วอ่ะ
นะคะ
ยากไหมคะ
ยากมาก